เสียงร้องเล็กๆดังอยู่ข้างเมวา ใบหน้าเริ่มมีรอยยิ้มทันทีที่เห็นเจ้าแมวน้อยยืนอยู่ข้างหมอน ตื่นเช้าจังเลยนะเธอเนี่ย เธอพูดเสียงงัวเงีย พลางเอื้อมมือมาลูบหัวมันเบาๆ ภายในห้องครัวมีกลิ่นอาหารหอมลอยฟุ้งไปทั่วห้อง แม่ของเมวาได้เตรียมอาหารเช้าไว้เรียบร้อย เมวาเปิดตู้พร้อมหยิบถ้วยอาหารแมวใบเล็ก แล้วตักอาหารเม็ดกรอบใส่ลงไปก่อนจะเติมน้ำอุ่นเล็กน้อยให้พอชุ่ม เธอวางถ้วยลงตรงหน้าเจ้าแมวน้อย มันเดินเข้าไปดมก่อนจะเริ่มกินอย่างเอร็ดอร่อย เมวาก็นั่งลงบนเก้าอี้ ทานอาหารของเธอไปพร้อมๆกัน หลังมื้อเช้า เมวาหยิบกระเป๋าเป้ใบเล็กขึ้นมาจากชั้นวาง วันนี้ฉันจะพาเธอไปเที่ยว รับรองว่าเธอต้องชอบแน่เลยนะ เจ้าแมวน้อยกระดิกหางเบาๆ ดวงตากลมโตส่องประกายราวกับเข้าใจในสิ่งที่เมวาพูด ไม่นาน เมวาใส่รองเท้า สะพายกระเป๋า แล้วเดินออกไปจากบ้าน โดยมีเจ้าแมวน้อยวิ่งตามไปติดๆ ท้องฟ้าโปร่งใส มีเมฆสีขาวลอยล่องอย่างไร้จุดหมาย เมวาและเจ้าแมวน้อยวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า หัวเราะและกลิ้งไปกับพื้นหญ้านุ่มๆ เมวาหยิบดอกหญ้ามาวางบนหัวเจ้าแมวน้อยแล้วหัวเราะออกมาเบาๆ แมวน้อยหันมามองเมวา แล้วส่งเสียงร้องตอบกลับอย่างอารมณ์ดี เวลาผ่านไปพักใหญ่ ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เมฆสีเคราเริ่มปกคลุมท้องฟ้าอีกครั้ง เมวาเงยหน้ามองขึ้นบนก่อนจะพูดเบาๆ เหมือนฝนกำลังจะตก เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่นทั่วท้องฟ้า แมวน้อยสะดุ้งแล้วรีบวิ่งเข้ามาหลบในอ้อมแขนของเมวา ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมวาก้มลง ลูบบังมันเบาๆ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ที่นี่แล้ว เธอกอดมันแน่น แล้วรีบพากลับบ้าน ท่ามกลางลมฝนที่เริ่มโปรยปรายอีกครั้ง คืนนั้น เมวาเข้านอนตามปกติ แมวน้อยก็ขดตัวอยู่ข้างๆเธอเช่นทุกคืน มันซุกตัวบนผ้าห่ม ดวงตากลมโตค่อยๆปิดลง